วันนี้เราจะพาทำหมูทอดเจียงฮายเจ้า ง่ายครับผมไม่มีสัดส่วนแน่นอนและนี่คือรายการอยู่บ้านไม่อดตาย by เชฟตี๋รายการมั่วๆแต่ก็พาอร่อยรัวลิ้น นี่สวัสดีครับพบกับรายการอยู่บ้านไม่อดตาย by เชฟตี๋และวันนี้เราจะพาทำหมูทอดเจียงฮายส่วนผสมของเราทั้งหมดมีดังนี้ ครับผมและที่มาของเมนูนี้ฮะเป็นเมนูยอดฮิตสำหรับเช้าเช้ารุ่งอรุณฮะเด็กๆเนี่ยจะไปคอยต่อคิวซื้อหมูทอดชนิดหนึ่งแล้วก็มีหมูทอดเขียนไว้ว่าหมูทอดเจียงฮายอะไรครับเนี่ยผมพูดอะไรครับเนี่ย <laughs> ซึ่งหมูทอดเจียงฮายเนี่ยเป็นที่นิยมมากพนักงานออฟฟิศก็ชอบกินผมเห็นอยู่เมื่อก่อนเนี่ยผมทำงานออฟฟิศออฟฟิศเมท บ้าบอล้อเล่นนะฮะแล้วก็เขาจะขายเป็นขีดใช่ไหมซึ่งเมื่อก่อนผมก็ไม่รู้นะว่าเขาอะทำมาจากอะไรตอนแรกคิดว่าทำมาจากหนังหมูแต่จริงๆไม่ใช่มันคือมันหมูและก็เนื้อหมูฮะหั่นสไลด์บางๆแล้วก็ทอดให้กรอบๆฮะแล้วจะมีรสชาติอยู่ในนั้นเลยพร้อมกินกับข้าวเหนียวร้อนๆแล้วก็ซึ่งมันเป็นเมนูยอดฮิตนะครับแล้วก็หากินง่ายเหมือนจะทำยากแต่วันนี้ผมจะพาทำแบบง่ายๆครับไปดูกันขั้นตอนแรกครับผมเราก็เตรียมหมูฮะอันนี้เป็นมันหมูเรียกว่ามันแข็งเราได้ซื้อมาเป็นแบบเป็นก้อนสี่เหลี่ยมๆแล้วเรามาหั่นบางๆประมาณสองมิลเป็นเส้นก็ได้ไม่แน่ใจว่าถ้าไปตามร้านน่ะเออเขาจะมีขายแบบสไลด์แล้วด้วยบอกเขาว่ามันหมูแข็งซึ่งก็คือมันจะเป็นช่วงระหว่างเนื้อแล้วก็มันแต่ว่ามันจะอยู่ใต้หนังครับผมแล้วก็จะมีเนื้อนิดนึงจะมีเนื้อด้วย
ไหนลองกินนะ
อันนี้คือมันประมาณนี้แล้วก็หั่นบางประมาณสองมิลสามมิลก็ได้ไม่ต้องตกใจนะฮะว่ามันจะเป็นชิ้นใหญ่เกินไปเพราะว่าไขมันเวลาไปทอดเสร็จมันจะหดแล้วก็อีกอันนึงฮะก็จะเป็นเนื้อหมูเลยอันนี้เราจะเพิ่มเหมือนเพิ่ม texture ไม่ให้กินไปเจอแต่มันครับผมแต่จริงๆอ่ะที่มันอร่อยคือมันเนี่ยแหละแต่เนื้อเนี่ยบางเผื่อบางคนชอบไงผสมอัตราส่วนอันนี้ผมใช้หมูสันนอกสไลด์แล้วผมก็มาหั่นเส้นเอารวมๆเนี่ยโลนึงขั้นตอนการทำครับผมก็จะปรุงรสก่อนด้วยน้ำตาลอันนี้น้ำตาลทรายครับเดี๋ยวสูตรเนี่ยก็ขึ้นให้ก็ใส่ไป
ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยไม่มีอะไรมาก
เพราะว่าก็ตามที่บอกส่วนผสมไปเมื่อกี้เนาะ
ใช่ตามส่วนผสมที่บอกไปเลยครับแล้วก็เทใส่รวมกันพริกไทยฮะอันนี้เกียร์
เกลือ
เกลือครับไม่จะบอกว่าเกียร์ถูกแล้วเกียร์มัว
เฮ้ย
เฮ้ยเอ็มเกียร์มัวกระจอก
กระจอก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 ผมไม่เคยเกลียร์อยู่แล้ว
อันนี้ครับผมรสดี
อืม
ผงปรุงรส
ผงปรุงรส
ถ้าบอกว่ารสดีจะเป็นการโฆษณาให้เขาไงเขาไม่ได้จ่ายเรา
ใช่เราเลยเรียกว่า
ผงปรุงรสครับแล้วก็อันนี้น้ำเย็น
ทำไมต้องใช้น้ำเย็น
เพราะว่าน้ำเย็นมันจะช่วยให้เวลาเราทอดของที่มันเป็นแป้งเนี่ยมันจะกรอบกรอบกว่าน้ำอุ่นมันเหมือนไปยับยั้งการจับตัวของโปรตีนในแป้งโอ้โหมีความรู้กว่าเราเนี่ย
ทำไมมันดูฉลาดขนาดนั้นเลย
ดูฉลาดครับนะ เราใส่ไปก่อนนะฮะประมาณแก้วหนึ่งแก้วหนึ่งก็สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรฮะเราใส่ไปก่อนแล้วเราก็ลองขยำขยำขยี้ก่อนไอ้นี่กะละมังก็เล็กไปนะครับแต่ถ้าใครบ้านใครกะละมังใหญ่กว่านี้ก็ใช้เถอะผมมีแค่นี้
จะง่ายขึ้น
ใช่อันนี้ผมจะผสมให้เครื่องปรุงละลายก่อนขั้นตอนนี้ก็แค่ผสมให้เข้ากันแค่นั้นครับหลังจากนั้นเราก็ใส่แป้ง
ครับ แค่นั้น
ครับอันนี้เป็นแป้งแป้งข้าวเจ้า ใส่ไปครับไม่เป็นไรผมทำได้
เฮ้ยคุณทำได้
ผมทำได้
ไม่ธรรมดา
อันนี้คือแป้งโกกิ
แป้งทอดกรอบปะ
เออแป้งทอดกรอบแป้งทอดกรอบเนี่ยผสมกับแป้งข้าวเจ้าแล้วก็ผสมครับให้เข้ากันเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าผสมเข้ากันเป็นยังไงฮะถ้าแห้งไปเติมน้ำเหลวไปเติมแป้งไม่มีปัญหาง่ายครับผมไม่มีสัดส่วนแน่นอนและนี่คือรายการอยู่บ้านไม่อดตาย by เชฟตี๋รายการมั่วๆแต่ก็พาอร่อยรัวลิ้น นี่
อืม
อะไรครับเนี่ย
ไปเรื่อยๆดีดีดี
เรียบร้อยครับผมผสมตัวหมูทอดนะฮะคลุกแป้งเรียบร้อยขั้นตอนการคลุกเนี่ยพยายามให้เครื่องปรุงทุกอย่างมันละลายเข้ากันทั่วๆนะครับไม่งั้นมันจะมันจะทำให้บางจุดเนี่ยไหม้เพราะว่ามันมีส่วนผสมของพวกเกลือแล้วก็น้ำตาลอยู่แล้วก็ผงปรุงรสนะฮะก็พอผสมเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้คลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จน้ำมันเนี่ยเราก็ตั้งไว้ไฟกลางๆครับค่อนไปทางร้อนขั้นตอนต่อไปฮะเราจะแบ่งทอดเพราะว่าของเราทำไม่เยอะเดี๋ยวจะทอดสักสามรอบแล้วก็ลงเลยจ้า เป็นไง สู้ พอเราเอาหมูนะฮะที่เราหมักไว้ลงกระทะเสร็จแล้วก็คนนะฮะให้มันเป็นเส้นเส้นใครเส้นมันตัวใครตัวมัน เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะทอดนะฮะสีก็จะเป็นประมาณนี้เหลืองทองสังเกตง่ายๆฮะก็คือเวลาเราทอดของให้กรอบเนี่ยเราต้องทอดจนไอเขาเรียกว่าอะไรนะบับเบิ้ลอ่าฟองอากาศมันจะแบบมันจะน้อยอ่ะทีนี้ฮะมันก็จะกรอบนานก่อนขึ้นเราก็เร่งไฟหน่อยเพื่อเพื่อเป็นการรีดน้ำมันออกนะฮะเพื่อไม่ให้มันอมน้ำมันครับผมก็ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวผมจะตักขึ้นมาให้ดูให้ท่านผู้ชมดูได้ชมได้ดมนี่ นี่
อุ้ย
บอกเลยว่าหมูทอดเจียงฮายก็เจียงฮายเถอะเจอหมูทอดเชียงรายไปหน่อยไม่เหมือนกัน <laughs> เออทำไมต้องทำไมต้องเจียงฮายไปฟังข้อมูลเลยว่าทำไมต้องหมูทอดเจียงฮาย
หมูทอดเจียงฮายคือมันหมูทอดกรอบคลุกด้วยแป้ง เป็นอาหารเช้าสุดฮิตในชั่วโมงเร่งด่วนสำหรับชาวออฟฟิศหรือใครก็ตามที่ตื่นเช้า เราสามารถพบเจอเมนูนี้ได้ตามป้ายรถเมล์ซึ่งหมูทอดเจียงฮายนั้น ถ้าให้เดาเริ่มจากการที่คนเชียงรายทำขาย และตั้งชื่อโดยพ่วงถิ่นกำเนิดของตัวเองเข้าไป หากทอดกับกรอบปรุงรสจัดเน้นเค็มกินกับข้าวเหนียวร้อนๆหืมอร่อยจนลืมรู้สึกผิดไปเลย แต่ถ้าใครรู้ที่มาจริงๆของเมนูนี้แล้วก็ลองคอมเมนต์มาบอกพวกเรากันได้เลยนะ
เป็นไงบ้างฮะหมูทอดเจียงฮายเนี่ยที่มาของเราได้อะไรบ้างครับก็เรียบร้อยนะอันนี้ก็เสิร์ฟพร้อมกับข้าวเหนียวร้อนๆนะฮะและก่อนที่เราจะไปชิมครับอย่าลืมกดติดตามของช่องเราด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะอยากให้เราทำอะไรครับก็คอมเมนต์มาเราก็ไม่เคยทำอยู่ดี และตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความอร่อยครับผมจะชิมหมูทอดเจียงไฮ้เดี๋ยวให้ฟังเสียงก่อน
ดึงไมค์ไปไป
ใกล้ใกล้พอไป
ใกล้ละ
ใกล้พอนะ หืม มันกรอบแบบร่วนนะ
อร่อย
อืม
อื้อหือให้ให้คะแนนความเหมือนหน่อย
ผมให้เก้า
ความเหมือนเหรอ
เก้าเต็มร้อย ไม่ให้เก้าเต็มสิบครับเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันต้องใส่ใบเตยลงไปทอดด้วยพร้อมกันมันจะหอมกว่านี้อันนี้แบบผมไปดูหน้าบ้านเราไม่มีก็เลยไม่ได้ตัดมาไง
เฮ้ย รสชาติเหรอครับ
รสชาติเหมือนเลยรสชาติคือใช่ความกรอบคือใช่ขาดอย่างเดียวคือความหอมของใบเตยอย่างเดียวครับ
ขาดข้าวเหนียว
ผมขอตัดคะแนนใบเตยหนึ่งคะแนน
โอเคอันนี้
โห
เฮ้ย
เรายิ่งเป็นเนื้อนะ
ครับ
หืม โห ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็วันนี้ขอลาไปก่อนเดี๋ยวผมนำหมูทอดเจียงฮายไปให้น้องกินก่อนลาไปด้วยเสียงกรอบๆคำนี้ครับ อืม